ครับสวัสดีครับผมรังสรรค์สินประเสริฐครับจาก KGI Security ครับ วันนี้เองนะครับเรามี Product หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการที่เราจะใช้ในการบริหารพอร์ตนะครับในสภาวะที่เศรษฐกิจตอนนี้เองเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ วันนี้เองเนี่ยเราได้มีแขกรับเชิญนะครับจากทางบลจ.วันนะครับคุณธีรัชลีนะครับ งั้นขอต้อนรับคุณ
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะอย่างที่ทางพี่โค้ดได้เกริ่นนำไปเลยนะคะว่าท่ามกลางสภาวะตลาดการเงินที่ค่อนข้างผันผวนสูงแบบนี้นะคะนักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยอาจจะนอนไม่ค่อยหลับกันในช่วงที่ผ่านมานะคะวันนี้ทางบลจ.วันของเราค่ะมีกองทุนเรือธงอีกหนึ่งกองนะคะที่กำลังจะเปิดเสนอขาย
อืม
IPO กันในช่วงวันที่ 15 ถึง 22 สิงหาคมนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจะมาช่วยตอบโจทย์นักลงทุนทุกท่านได้เป็นอย่างดีนะคะไปกับกองทุนเปิด One Life Insurance Settlement ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยหรือจะเรียกชื่อสั้นๆว่ากองทุน One Life Set UI ก็ได้ค่ะ ซึ่งการลงทุนของกองทุนนี้ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกประเภทหนึ่งนะคะในตัวของ Life Settlement ถามว่าการลงทุนใน Life Settlement เนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วมันจะมาช่วยตอบโจทย์นักลงทุนยังไงได้บ้างสำหรับในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนขึ้นลงก็ค่อนข้างแรงนะคะบางคนอาจจะนอนไม่หลับสำหรับในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ในตัวของ Life Settlement เนี่ยเป็นการลงทุนในการซื้อขายกรมธรรม์ประกันชีวิตในตลาดรองนะคะโดยการที่ทาง เราเนี่ยเวลาที่เรามีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่ในมือนะคะเรามีช่องทางที่สามารถเอากรมธรรม์ของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยไปขายให้กับกองทุน Life Settlement นะคะที่เขาได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยกองทุนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรับซื้อกรมธรรม์ต่อนะคะแล้วก็เข้ามาทำหน้าที่ในการส่งเบี้ยประกันในปีต่ออายุแทนเจ้าของกรมธรรม์เดิมนะคะเพื่อแลกกับการที่เข้ามาเป็นผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ฉบับนั้นๆถามว่าคนขายเนี่ยเราได้อะไรนะคะเราเนี่ยจะขายกรมธรรม์ประกันชีวิตได้ในราคาที่ดีกว่าการที่เราจะเอาไปเวนคืนกับบริษัทประกันแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
สมมุติวันนี้เราตัดสินใจเอากรมธรรม์ของเราไปขายเอาไปเวนคืนกับบริษัทประกันขออภัยนะคะ เราอาจจะเวนคืนได้อยู่ที่ประมาณ100แต่กองทุนเนี่ยจะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าอาจจะเป็น105 110หรือ120ก็ขึ้นอยู่กับการประเมินของผู้จัดการกองทุนแต่ละคนไปนะคะ
อืม
นั่นคือข้อดีข้อที่1นะคะคือขายได้ในราคาที่ดีขึ้น ข้อ2เนี่ยก็คือ คนที่ขายกรมธรรม์เนี่ยก็จะเป็นเสมือนกับการขายสินทรัพย์ประเภทหนึ่งอย่างหนึ่งของเราเลยขายขาดไม่มีภาระในเรื่องของการส่งเบี้ยประกันในปีต่ออายุอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นตลาดการลงทุนในตัวที่เรียกว่า
อืม
Life Settlement เกิดขึ้นนะคะ
นี้ผมถามนิดนึงได้ไหมครับว่าอย่างเช่นตัวกรมธรรม์ที่มาเวนคืนตรงเนี้ยคนไทยสามารถไปใช้ได้ไหมครับไปเวนคืนกับกองทุนนี้ได้ไหมครับ
สำหรับในการลงทุนของกองนี้ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีกฎหมายรองรับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์แบบนี้นะคะ
อืม อืม
ซึ่งการลงทุนของกองทุนของเราเนี่ยจะเน้นไปที่การลงทุนในสหรัฐอเมริกานะคะที่เป็นตลาดการลงทุน Life Settlement ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เป็นตลาดกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนเองเนี่ย ที่อเมริกานะคะมีกฎหมายรองรับในเรื่องของการทำ ลงทุน สถาบันต่างๆแล้วก็ ผู้ลงทุนไม่ว่าจะเป็น hedge fund ก็ดีนักลงทุนสถาบันยักษ์ใหญ่ pension fund หรือแม้แต่ family office
อืม
ต่างก็ตบเท้าเข้ามาแล้วก็ลงทุนใน Life Settlement เนี่ยอย่างกว้างขวางแล้วก็ต่อเนื่องมากขึ้นนะคะกับอีกจุดหนึ่งที่ฟิล์มอยากจะเล่าพี่โค้ดก็คือว่า Life Settlement เนี่ยพอฟังมาถึงตรงนี้นะคะมันคือการที่เราเนี่ยสามารถขายกรมธรรม์ได้แล้วนะคะเป็นเหมือนตลาดมือสองเหมือนเราวันนี้เราขายบ้านมือสองในตลาดมือสองได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย Life Settlement มันเป็นเสมือนกับช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยสามารถ cash out เงินในกรมธรรม์มาใช้ได้ก่อนนะคะซึ่งการลงทุนของเราเนี่ยก็จะเน้นไปที่กรมธรรม์ประกันชีวิตอย่างเช่นประเภท Whole Life ที่เรามีหน้าที่ในการส่งเบี้ยประกันทุกปีทุกปีแลกกับความคุ้มครองระยะยาวแบบ90ปี99ปีหรือ100ปีนะคะ
ทีนี้มีคำถามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนต้องมาเอากรมธรรม์มาขาย ด้วยเหตุผลอะไร
ได้
บางที เราก็อยากจะรู้หรือว่าผู้ลงทุนเองก็อยากรู้เอ๊ะทำไมธุรกิจธุรกรรมหรือว่าตลาดเนี้ยมันถึงเติบโตได้ยังไงอะครับ
ได้ค่ะ ก็สำหรับในส่วนของ point หลักเลยเนี่ยหรือว่า pain point หนึ่งก็คือวันที่เราเริ่มส่งเบี้ยประกันไประยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะหลายๆคนหรือว่าในคนอเมริกันเองเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าการส่งเบี้ยประกันเริ่มอาจจะเป็นภาระและนะคะที่ต้องมีการจ่ายเบี้ยในปีต่อๆไปนะคะ
อืม
ซึ่ง Life Settlement เนี่ยก็เลยเป็นช่องทางที่ให้คนเนี่ย สามารถที่จะปลดเปลื้องภาระตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็เอากรมธรรม์ของตัวเองไปขายได้ในราคาที่มันดีขึ้นกว่าวิธีดั้งเดิมต่างๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีภาระในการส่งเบี้ยประกันต่อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของการลงทุนของบลจ.วันเราเนี่ยนะคะ ผู้จัดการกองทุนของกองทุนหลักเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการคัดเลือกกรมธรรม์ประกันชีวิตของคนที่อยู่ในวัยเกษียณนะคะก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ในอเมริกาที่เป็นสังคมเริ่มเป็นผู้สูงอายุเยอะๆหรือว่าเป็น aging society เนี่ย การที่มีช่องทาง Life Settlement เนี่ยเป็นถือว่าเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของการวางแผนทางการเงินในช่วงเกษียณอายุก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม อืม
แล้วพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลอเมริกันก็ค่อนข้างสนับสนุนในช่องทางนี้นะคะว่าคนเนี่ยได้มีแหล่งเงินในเรื่องของการเกษียณอายุมาเพิ่มเติมมากขึ้น ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางอ้อมก็คือบทบาทหรือว่าการพึ่งพิงภาครัฐสวัสดิการรัฐต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปด้วยในระยะยาว
อืม ครับแล้วทีนี้ กลไกของ ตลาด Life Settlement นะครับมันมีกลไกแบบไหน
ค่ะ ในตลาด Life Settlement เนี่ยจริงๆแล้วผลตอบแทนหลักๆของการลงทุนนะคะจะมาจากสินไหมที่เราได้รับในกรมธรรม์ฉบับนั้นๆนะคะแล้วก็หักด้วยต้นทุนที่ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาจะต้องมีเกิดขึ้นอย่างเช่นค่าเบี้ยประกันที่จะต้องส่งต่อในแต่ละปีรวมถึงราคารับซื้อกรมธรรม์แต่ละฉบับนะคะ
อืม
รวมถึงในเรื่องของการซื้อขายกรมธรรม์ในแต่ละช่วงนะคะเหล่านี้ก็จะเกิดมาเป็นผลตอบแทนในการลงทุนนะคะในแต่ละช่วงนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งการ ลงทุนใน Life Settlement เนี่ยหลักๆมันก็จะเป็นการประมาณการผลตอบแทนโดยอ้างอิงหลักของคณิตศาสตร์ประกันภัยเลยนะคะอายุขัยเฉลี่ยของผู้คนเป็นยังไงนะ ประวัติสุขภาพเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะก็ตรงนี้เป็นเหมือนกับการลงทุนที่อิงกับสถิตินั่นเองนะคะ
อืม
ในส่วนของโอกาสและการเติบโตนะคะถามว่าเอ๊ะเราเห็นการเติบโตในตลาดนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยตลาด Life Settlement เองนะคะมีมูลค่าตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 ล้านเหรียญนะคะ
อืมก็ใหญ่นะครับอืม
ถ้าเทียบกันกับตลาดinsurance หรือว่าอุตสาหกรรมประกันชีวิตในอเมริกาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากยิ่งถ้าเทียบกับตลาดหุ้นอเมริกาอย่าง S&P 500 แล้วเนี่ยโหยิ่งน้อยเลยนะคะ
อืมอืม
แต่มันมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจค่ะพี่โค้ดก็คือว่าสัดส่วนของคนอเมริกันที่วันนี้เขาปล่อยให้กรมธรรม์ของตัวเองอ่ะขาดการส่งอายุไปเฉยๆเลยจะด้วยเหตุผลอะไรก็ นะคะ
อืม
รวมไปถึงการที่เอากรมธรรม์ของตัวเองเนี่ยไปเวนคืนกับบริษัทประกันแบบดั้งเดิมตรงนี้มีสัดส่วนที่สูงมากๆนะคะถึงประมาณเกือบ 67% ของมูลค่าประกันรวมทั้งหมด
อืมเยอะมากนะครับ
นะก็ใช่พูดง่ายๆว่าถ้าวันนี้มูลค่ากรมธรรม์มีอยู่100 67 เหรียญเนี่ยคือส่วนที่ไม่ได้เกิดอะไรเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มาสะท้อนให้เห็นถึงโอกาสในอนาคตข้างหน้าว่า สัดส่วนหรือว่าอุปทานนะคะของการที่กรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยจะเข้ามาเพิ่มเติมในตลาดเนี่ยยังมีได้อีกมากนะคะด้วย Life Settlement เนี่ยมัน offer หรือว่ามันให้โอกาสคนในการซื้อขายกรมธรรม์ได้ในราคาที่มันดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่มีภาระในการส่งเบี้ยประกันต่อนั่นเองนะคะ
เพิ่มเติมนิดนึงครับคิดว่า มีความเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนกับสภาวะตลาดปัจจุบันนะครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าการลงทุนใน Life Settlement เนี่ยมาช่วยตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะข้อเด่นเลยของการลงทุนใน Life Settlement เนี่ยก็คือมีความผันผวนต่ำมากนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับปัจจัยภายนอกค่อนข้างน้อยมากๆไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจมหภาคนะคะเรื่องโควิด
อืม
-19 ที่ผ่านมาเนี่ยก็แทบไม่ได้รับผลกระทบเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ความสัมพันธ์กับสินทรัพย์การเงินอื่นๆแบบดั้งเดิมอย่างหุ้นตราสารหนี้ทองคำน้ำมันหรือบิตคอยน์เองเนี่ยก็น้อยมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางเลือกที่เอามาช่วยกระจายพอร์ตการลงทุนได้เป็นอย่างดีนะคะเรามีทำ mock up นะคะหรือว่าพอร์ตจำลองที่มีการกระจายการลงทุนนะคะกับพอร์ตที่มีการกระจายการลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยใน Life Settlement อยู่ด้วยนะคะควบคู่กันกับการลงทุนของหุ้นตราสารหนี้แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะคะพอมาเปรียบเทียบกันกับการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์แบบดั้งเดิมอื่นๆทั่วๆไปเลยมีการกระจายแบบอื่นๆแต่ว่าไม่มี
อืม
Life Settlement อยู่เนี่ยจะพบได้เลยว่าพอร์ตที่มี Life Settlement ช่วยกระจายอยู่เนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนต่อความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวมในระยะยาวเนี่ยได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะเพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาถึง โอกาสแล้วก็ทางเลือกในการลงทุนที่คิดว่าน่าจะมาช่วยตอบโจทย์ในช่วงภาวะตลาดผันผวนอย่างนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ
คิดเช่นเดียวกันครับน่าจะช่วยได้นะครับทีนี้ ในเรื่องของสิ่งที่เราต้อง concern ยกตัวอย่างเช่นกองทุนนี้ ดีขนาดนี้เลยแล้วข้อเสียของกองทุนนะครับมีไหมฮะ
ได้ค่ะแน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ในส่วนของกองทุนหลักของทางบลจ.วันนะคะกองนี้ของเราเนี่ยจะลงทุนในกองทุนหลักที่ชื่อว่า Black Oak Investor Limited Partnership นะคะ Class A นะคะซึ่งการลงทุนใน Life Settlement เนี่ยอาจจะขอเล่าเพิ่มเติมอีกนิดว่าการลงทุนที่อาศัยความเชี่ยวชาญของผู้จัดการกองทุนเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญเลยสำหรับการลงทุนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้นะคะ
อืม
งั้นในส่วนของผู้จัดการกองทุนที่เราคัดเลือกมาเป็น partner กับเราเนี่ยก็เรียกชื่อว่า SL Investment นะคะซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนที่บริหารการลงทุนใน Life Settlement มาอย่างยาวนานนะคะมากว่า 30 ปีและเป็นผู้เชี่ยวชาญในตลาด Life Settlement เลยนะคะแล้วก็ได้รับความไว้วางใจแล้วก็เป็น partner กับบลจ.วันมากว่า 5 ปีแล้วนะคะในซีรีส์ก่อนๆของเราเนี่ยก็มีผู้จัดการกองทุนคนนี้แหละนะที่ช่วยบริหารกองทุนด้วย
เอ๊ะ ในซีรีส์กันก่อนเราเคยขายมากี่กองแล้วล่ะครับ
เราเปิดมาทั้งหมด 6 กองทุนแล้วค่ะ โดยกองนี้เป็นกองทุนที่ 7สำหรับส่วนการลงทุนที่ลงทุนในตลาด
อืม
Life Settlement นะคะ
อืม
ซึ่งกองทุนนี้ก็จะมีจุดเด่นพิเศษกว่ากองอื่นๆนะคะ หรือว่ามีจุดเด่นเพิ่มเติมแล้วกันนะคะว่า สำหรับกองนี้เนี่ยสามารถ เป็นกองทุนที่ไม่มีอายุโครงการนะคะ สามารถซื้อขายได้ตลอดเลยนะคะ เราเปิดให้ซื้อได้ทุกเดือน ขายคืนได้ทุกไตรมาสซึ่งก็จะแตกต่างจากกองทุนซีรีส์ก่อนๆนะคะ ตรงที่ว่ากองทุนซีรีส์ก่อนๆเนี่ยจะมีอายุโครงการที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ประมาณ 3 ปีนะคะ แล้วก็เปิดให้ซื้อได้เฉพาะในช่วงของการ IPO เท่านั้นนะคะ บางซีรีส์เนี่ยเราก็อาจจะมีเปิดช่องหรือว่าเปิดรูมเปิดโอกาสให้ลูกค้าหรือว่านักลงทุนเนี่ยสามารถขายคืนก่อนครบอายุโครงการได้แต่ละไตรมาสไปบ้างเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ก็จะไม่ได้ เปิดให้ซื้อขายได้อย่างยืดหยุ่นขนาดนี้นะคะ
เสรีขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นกองนี้ก็ถือว่าเราอัปเกรดฟีเจอร์นะคะให้ ให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็เพิ่มโอกาสในเรื่องของการลงทุนให้ทำได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือกองนี้มีตัวเลือกให้ลูกค้าลงหรือว่านักลงทุนเนี่ยเลือกได้ลงทุน2รูปแบบด้วยกันนะคะก็คือมี2ชนิดหน่วยลงทุนนะคะมีคลาส
อืม
G นะคะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มนะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 500,000 บาทสำหรับการลงทุนครั้งแรกนะคะครั้งถัดไป 100,000 บาทกับอีกคลาสหนึ่งก็คือสำหรับนักลงทุนกลุ่มพิเศษนะคะหรือว่าใหญ่พิเศษหน่อยนะคะเงินลงทุนครั้งแรกเนี่ย35
อืม
ล้านครั้งถัดไปก็คือ1ล้านบาทนะคะก็จะแตกต่างจากซีรีส์ก่อนๆที่จะไม่ได้มีชนิดหน่วยลงทุนต่างๆแบบนี้ทีนี้อาจจะขอกลับมาที่ตัวความเสี่ยงนะคะว่าไอ้ความเสี่ยงของการลงทุนเนี่ย
อืม อ่าครับ
นอกเหนือจากการที่เราเนี่ยไปคัดเลือกผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถในการลงทุนที่ยาวนานแล้วนะคะแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับของทางกลต.อังกฤษนะคะ ก็ในตัวของทางการลงทุนตัว Life Settlement เองเนี่ยความเสี่ยงอันที่1แน่นอนก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องสถิติการ ด้านตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยซึ่งอายุขัยที่ยืนยาวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยผู้จัดการกองทุนเขาก็จะมีเครื่องมือต่างๆที่คอยอัปเดตนะคะแล้วก็ปรับประมาณการตรงนี้ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็มีการมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการปรับพอร์ตระหว่างทางจากการซื้อขายกรมธรรม์ในตลาดรองนะคะ
อืม
กับอันที่2เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสภาพคล่องนะคะเนื่องจากว่าการลงทุนในตลาด Life Settlement เนี่ยจะมีสภาพคล่องในเรื่องของการจะซื้อจะขายกรมธรรม์ที่จำกัดกว่าการลงทุนในสินทรัพย์การเงินแบบดั้งเดิมนะคะอย่างเช่นหุ้นหรือว่าตราสารหนี้ที่เราซื้อขายกันได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นการลงทุนที่จะต้องใช้เวลาในเรื่องของการจะซื้อจะขายนานกว่าการลงทุนในสินทรัพย์แบบดั้งเดิม นิดนึงนะคะอย่างการซื้อเนี่ยเราก็จะเป็นการซื้อในทุกๆเดือนส่วนขายก็จะเป็นขายได้ไตรมาสละครั้งนะคะแล้วก็เป็นการส่งคำสั่งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า1ไตรมาสนะคะ
อืม
ก็ในส่วนตรงนี้เองเนี่ย จึงเหมาะนะคะสำหรับการลงทุนที่ ไม่มี market timing นะคะไม่ต้องจับจังหวะโอกาสนะคะจับจังหวะตลาดนะคะสามารถลงทุนได้ตลอด แล้วก็เป็นการลงทุนที่เหมาะกับการซื้อแล้วถือในระยะยาวซึ่งระยะเวลาที่เราคาดว่าเหมาะสมสำหรับการลงทุนในประเภทนี้เนี่ยคือประมาณสัก 3-5 ปีนะคะ
อืม
เพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนให้เห็นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะแล้วก็ใกล้เคียงกับระยะเวลาของค่าสถิติปัจจุบันของอายุขัยของคนที่อยู่ในพอร์ตของเราด้วยนะคะ
มีคำถามเกี่ยวกับความเสี่ยงนิดนึงอะครับคือ เราก็เข้าใจว่าอันเนี้ย กรมธรรม์เองเนี่ยก็มาจากบริษัทประกันนะ
ค่ะ
ความน่าเชื่อถือหรือว่าความมั่นคงของบริษัทประกันที่อยู่ในสหรัฐเองนะครับมั่นคงขนาดไหน มีกฎหมายอะไรที่แบบ protect ผู้ลงทุนมากน้อยขนาดไหนอันเนี้ยครับอยากถามเพิ่ม
ค่ะ ถ้าพูดถึงในภาพรวมก่อนนะว่าไอ้สุขภาพหรือว่าความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมประกันชีวิตในอเมริกาเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาหลายวิกฤตแล้วนะคะ
วิกฤตล่าสุดคือวิกฤตอะไรครับ
วิกฤตล่าสุดก็คือโควิด -19 นะ
<laughs> ชัวร์ชัวร์
ก็ยังคงมีสถานะการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ
ครับ
มี สัดส่วนของการคงสำรองนะคะหรือว่ากองทุนตามความเสี่ยงเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงกว่าเกณฑ์ที่ทางการได้กำหนดไว้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มาสะท้อนให้เห็นว่า ความเสี่ยงในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าความเสี่ยงในการที่บริษัทประกันชีวิตในอเมริกาจะไม่สามารถจ่ายสินไหม ให้กับ ผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์หรือว่ากองทุน Life Settlement ตามสัญญาในกรมธรรม์ได้เนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆนะคะแล้วก็ตลอดกว่า 30 ปีที่ทางผู้จัดการกองทุนหลักของเราอย่าง SL Investment เขาได้ตั้งบลจ.มาเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่มีเคลมไหนที่เคลมไม่ได้เลยนะคะ 100% เคลมได้แล้วก็ตรงเวลา ความคุ้มครองของเราก็คือคุ้มครองในเรื่องของชีวิตจะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนเจอจ่ายจบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นความคุ้มครองที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือด้วย ธุรกิจประกันหรือว่าอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ย เวลาถ้าเกิดว่ามันมีเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความเสี่ยงที่กระทบในวงกว้างนะคะเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลอเมริกันเองเนี่ยเขาก็มีในส่วนของการเยียวยาเหมือนกันสมมติว่าเกิด worst case ขึ้นเลยว่าบริษัทประกันเนี่ยเกิดไม่สามารถที่จะจ่ายสินไหมได้นะคะ ก็จะมีกองทุนที่เป็น Guarantee Fund นะคะของแต่ละรัฐเนี่ย เขาก็จะมีการเยียวยาให้กับเจ้าของกรมธรรม์หรือว่าผู้รับผลประโยชน์เนี่ย สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 เหรียญต่อคนนะคะก็เป็นส่วนที่มาช่วย สำรองอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเหตุที่มัน worst case จริงๆสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของทางผู้จัดการกองทุนเองจัดการในเรื่องนี้ยังไงนะคะเขาก็จะมีการสกรีนถึงบริษัทประกันที่เป็นคู่สัญญาของการลงทุนด้วยนะคะว่าบริษัทประกันที่จะลงทุนเนี่ยกรมธรรม์นั้นๆเนี่ยจะต้องมีบริษัทประกันที่เป็นคู่สัญญา ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือสูงนะคะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็น S&P หรือว่า Moody Rating ก็ต้องเป็นระดับ investment grade เท่านั้นนะคะ ก็ตรงนี้เป็นตัวที่มาช่วยสกรีนอีกชั้นหนึ่งว่าบริษัทประกัน ที่เราลงทุนเองเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งนะคะควบคู่ไปกับอุตสาหกรรมประกันชีวิตในอเมริกาที่มีความแข็งแกร่งไม่แพ้กัน
ก็โดยสรุปแล้วนะครับก็กองทุนเนี้ยผมมองว่าก็เป็นกองหนึ่งที่เหมาะสมกับสภาวะตลาดที่ผันผวนในปัจจุบันนะครับแล้วก็การบริหารความเสี่ยงหรือว่า ความน่าเชื่อถือแม้แต่เรื่องของผลประกอบการผลตอบแทนของกองทุนนี้เองเนี่ยก็สามารถที่จะ พิสูจน์มาแล้วในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับว่าบริษัทประกันแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่สูงและน่าพอใจความเสี่ยง ก็ต้องบอกว่าความผันผวนต่ำนะครับหากกองนี้ผู้ลงทุนฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะใช้เป็นเครื่องมือในการลดความเสี่ยงของ portfolio หรือว่าลดความผันผวนของ portfolio เนี่ยผมก็เชื่อครับว่ากองนี้เป็นกองหนึ่งที่ดีและเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้าย คุณฟิล์มมีอะไรอยากจะฝาก ไหมครับสำหรับตัวกองนี้
ก็แน่นอนค่ะ แน่นอนว่าต้องขอฝากกองทุน ONE-LIFESET-UI ของทางบลจ.วันเราด้วยนะคะ กองนี้คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางเลือกที่มาช่วย ปรับพอร์ตการลงทุนนะคะ ให้มีความ smooth ในระยะยาวได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับ งั้นเราวันนี้ครับสองคนขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ